ระคาถาบูชาองค์ปฐมพระพุทธเจ้า ถ้าเห็นว่าเกิดประโยชน์ จงเก็บรักษาคาถานี้ไว้ ใช้สวดภาวนา หรือแชร์ เพื่อเป็นบุญกุศลเทอญ พระคาถาว่าดังนี้ Namo buddhasikkhi พระพุทธเจ้า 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 ขอได้โปรดดลบันดาล ให้สรรพสัตว์ทั้งสามโลก ได้หลุดพ้นจากภัยพิบัติ ในวัฏสงสาร โดยสิ้นเชิง และด้วยพระบารมีอันมิอาจประมาณ ลูกนบน้อมนมัสการด้วยจิตใจ ขอให้จิตของลูกสะอาด สว่าง สดใส หลุดพ้นไซร้สู่บ้านนิพพานเทอญ Sampaṭicchāmi.